ทุกคนขยับมาหนูก็เลยตกใจนิดหน่อย
真的完全看不到，OK。
จะถามว่าเอาเกี๊ยวด้วยเหรอเอาเปล่ากระเป๋าแต่งตัว
เข้าไปสิงแฟน
พี่คะอย่าบังพี่นะ อย่าบังหนูได้ไหมคะ
ถามไปไหนมา ไปไหนมาหมดทำไม
ไปไหนมา
ไปไหนมาอ่ะ ไปไหนมาอ่ะ ไปไหนมาอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ไปไหนมา
ไปไหนมาอ่ะ ทุกคนแป๊บนึง
มาฝั่งนี้มันก็โดนนะ
ตัวจับ
เขาเลิศเนาะพี่หมีเขาแต่งตัวเลิศ
เข้าไปสิงแฟน ถามไปไหนมา ไปไหนมา
ไปไหนมา
ไปไหนมา ไปไหนมาอ่ะ ไปไหนมาอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ไปไหนมาลูก
ไปไหนมา
ไปไหนมาอ่ะ
นางงาม
แต่บางกอกอันนี้ก็เขาสวยมาก
อ๋อที่เล่นเรื่องนั้นปะ
พี่ฟ้า สวยว่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าแต่งหล่อ